สวัสดีครับพี่น้องป้องปายนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องสงกรานต์ Channel นะครับ พี่น้องนะ อยู่วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮานะครับ พี่น้อง นะครับ ผู้บ่าวไทบ้านนี่ครับนะ เฮากำลังหาผักบัวนะครับ หมานบ่ครับ หมานบ่
ได้อยู่ครับ
เนอะ ไอ้หนุ่มชุมชนของเฮานะครับ ไอ้หนุ่มต้นนะครับ หากินนี่สุดยอดเลยครับ ดังใส่หม่องไหนล่ะดัง นะครับ แล้วก็ขี่ห่วงครับ ขี่ห่วงยางนะครับ ตามวิถีชีวิตบ้านเฮานะพี่น้องนะ
ใส่บัวแกงใส่ปลา
โอ้ ได้บัวเลย
ถ่ายแบบนี้หมด
โอ้ย แถวนี้บ่มีเห็ดนี่ เห็ดเผิ้งขมบ่มีบ่แถวเนี่ย เอาออกแล้วบ่ครับ
หวานดิ
งามเลยครับ
บ่ บ่ไปขายเอาเป็น
นะครับ แจกกันกินครับพี่น้องบ้านเฮานะครับ ทุกผู้ทุกคนนะ วิถีชีวิตบ้านเฮานะครับ
บ้านเลย
ทางไหนครับ ได้หยังเนี่ย โอ้ ใส่เบ็ด โอ้ย ลูกพี่นี่ใส่เบ็ด มาใส่ทางพุ่นปะ อ๋อ ทางพุ่นมาดิ อาจจะได้สิเมือแล้วบ่
สิเมือละ
ไปครับ ไปครับ ครับ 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 สวัสดีครับ อันนี้ใส่รอกครับผม
ครับ หาปลาครับ
หาปลาครับ เป็นไง โอ้ ได้วะ
เออ ก็พอได้กินไป
มานวะ มานวะ
พอได้
อ๋อ
พอได้พยายาม
ใส่ดอก หัวตะไคร้สิไง
หัวตะไคร้
อ๋อ หัวตะไคร้
จากพุ่นน้ำท่วม
อ๋อ
น้ำท่วมมา ตรงนี้นะ
หัวตะไคร้เลยครับ อันนี้ก็ของเจ้าบ่
บ่ ของไอ้เป็นไงมาก
อ๋อ
เดียวละใส่เด็กน้ำมือ
อ๋อ
แต่อยู่ได้กินไป
ครับ
อยู่คนเดียวได้สองโตก็อิ่ม
โอ้ อยู่คนเดียวได้สองโตก็อิ่มแม่นอยู่ไง
แน่ แน่ บ่ได้ไปใส่หลาย
เออ
เปลือง เปลืองนะ
แม่นอยู่นะครับ พ่อใหญ่อยู่บ้านใดเนี่ย
อยู่บ้านค้อนี่แหละ
โอ้ บ้านค้อนี่เนาะ โอ้ ใกล้ๆ กันนะ
อดีตก็เป็นตำรวจอยู่บ้านดู่
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้เกษียณ เกษียณก็
ครับ ครับผม
อย่าอยู่เฉย อย่าอยู่เฉย
ครับ ครับ
ขี้เกียจ อยู่เฉยแล้วขี้เกียจไปหน้าด้วย
ครับ ครับ
เฮ้ย ดังกู มึงดังกูเนี่ยน่ะ นั่นน่ะ
เพียดไว้ไอ้นี่ บ่ให้มันลอดพื้น
อืม
ให้มันเข้าตา มันจะเข้าลูกไป
เออ